EP ที่ 2 แล้วนะครับ เนื้อหาต่อเนื่องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วชม EP ที่ 2 ได้เลยครับ ทำคลิปขายสินค้าในสถานะไหน จะไปสายไหน จะไปสายรีวิวบอกโปร หรือจะไปสายสร้างตัวตน น่าจะเลือกในใจได้แล้วนะครับ สายรีวิวไม่ต้องทำอะไรครับ สายรีวิวนะทำคลิปปักตะกร้าทำคลิปรีวิวทำคลิปป้ายยา แล้วก็โพสต์ไปเลยครับ โพสต์ไปเลยครับ แล้วรอคนมาซื้อครับ แต่ถ้าไม่อยากรอคนมาซื้อ ยิง ad เลยครับ ยิง ad เลยครับ โปรโมทคลิปเลยครับ หลายหลายคนเขาโปรโมทคลิปก็เติบโตนะครับเขาทำคลิปออกมาแล้วปักตะกร้าสินค้าแล้วให้ TikTok ประกาศคลิปของเราไปเยอะๆหน่อยก็แล้วกัน จ่ายตังค์ให้ TikTok โปรโมทคลิปออกไปบางคนยิง ad 500ขายได้ 5,000 บางคนยิง ad 500ขายได้ 20,000เฮ้ยคุ้มค่านี่หว่านะครับโอ้เห็นหลายคนเขายิง ad กันหนักเลยนะ หลักหมื่นหลักแสนเลยนะสายนี้ก็ได้นะครับ ได้เลย เดินเส้นทางสายนี้ก็ได้ทำคลิปเสร็จแล้วยิง ad เช็คแล้วยิง ad เท่านี้ ขายได้เท่านี้คุ้มค่าก็ลงทุนมันเป็นการลงทุนนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมนี่ ผมมุ่งเน้นไปสายสร้างตัวตนเลยครับ มุ่งเน้นไปแบบนี้เลย เหตุผลเดียวครับ เวลาที่ผมทำคลิปปักตะกร้าออกไปแล้ว มันขายยากครับ มันขายไม่ได้ เหตุผลมีแค่นี้เลย เฮ้ยคลิปปักตะกร้าเราก็ทำนะ ก็ทำเยอะเหมือนกันนะ รีวิวก็ไม่ได้ธรรมดานะ รีวิวก็ดีกว่าหลายๆคนรีวิวด้วยทำไมมันขายไม่ได้วะ ผมก็เลยไปนั่งนึกนะครับ นั่งคิดว่า เอ๊สาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่ ก็เนี่ยรวบรวมมาได้ประมาณนี้ครับ ที่เขาไม่ซื้องานเราครับ ที่เขาไม่ซื้อของเรานะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์นะ เป็นเพราะเขาไม่รู้จักเรามาก่อนครับ ไม่รู้จักสินค้าของเราครับ ไม่รู้ว่าเราทำธุรกิจนี้มานานหรือยัง ไม่มั่นใจในฝีมือของเรา สมมุติเราเป็นผู้รับเหมานะครับ เขาไม่มั่นใจในฝีมือเราครับ เราทำงานดีไหม เคยมีประสบการณ์อะไรมาบ้าง จะทิ้งงานกูหรือเปล่าเบิกเงินไปแล้วจะทำให้กูไหม เขาไม่มั่นใจครับ เขาไม่เชื่อในคำพูดของเราครับ เวลาเรารีวิวรีวิวไปแล้ว แต่เขาไม่เชื่อ รีวิวดีนะครับ แต่เขาไม่เชื่อ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเรา เขาก็ไม่รู้ซื้อเราทำไม เขาเลยไม่มั่นใจที่จะซื้อของจากเรา เขามองเราเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าคนหนึ่งที่ออกมาทำคลิปรีวิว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 เขาก็มองเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปที่ต้องการจะได้ค่าคอมมิชชั่น เขาเลยไม่ซื้อเราครับ ปัญหาเดียวผมโฟกัสชี้ชัดเลยคือความเชื่อใจครับ เขาเห็นคลิปนะ เห็นคลิปเยอะของเราเห็นมีคนเห็นคลิปผ่านไปผ่านมาเยอะครับแต่เขาไม่มั่นใจอะจริงหรือเปล่าที่คุณพูดมา ไม่เชื่อในคำพูดเรา มันเลยต้องสร้างตัวตนครับ สร้างตัวตนดีง่ายๆเลย เพื่อให้คนได้รู้จักเราเยอะๆครับ เพื่อให้คนชอบเราด้วยนะ อย่าให้คนรู้จักเฉยๆดิรู้จักเฉยๆไม่มีประโยชน์หรอก ให้คนชอบเรามากๆครับ เมื่อมีคนชอบเราเขาจะกดติดตามครับ ถ้าเราทำคลิปแล้วทำให้คนชอบไม่ได้เขาไม่กดติดตามหรอกครับ เสียเวลาชีวิตเขา ต้องทำคลิปให้คนชอบเราด้วย ชอบคลิปเราก็พอ ไม่ต้องชอบเราก็ได้ ชอบคลิป <laughs> เขาจะได้ดูคลิปเราบ่อยๆ เมื่อเขาดูคลิปเราบ่อยๆ มันจะเกิดความคุ้นเคย ความผูกพัน โดยอัตโนมัติครับ เราเห็นหน้าใครบ่อยๆ เรารู้จักครับอ๋อคนนี้จำได้อ๋อเคยเห็นชอบเต้นคนนี้ชอบเต้นคนนี้จำได้ชอบทำอาหารเฮ้ยช่องนี้จำได้เลี้ยงแมวแมวน่ารักน่ารักเฮ้ยช่องนี้เหรอโอ้ใช้ชีวิตท้องทุ่งเลี้ยงควายทุกวันเลยแกนี่ร้องเพลงไปด้วย เลี้ยงควายไปด้วยโอ้ช่องอาจารย์เปี๊ยกเหรอโอ้สอนตัดต่อสอนถ่ายคลิปเจ้ากี้คอนเทนต์จำได้ชื่ออาจารย์เปี๊ยก นี่คือความคุ้นเคยความผูกพันที่เกิดขึ้นจากการดูคลิปบ่อยๆครับ มันจะเกิดความไว้ใจความเชื่อใจโดยอัตโนมัติเหมือนกัน และเมื่อใดที่เราสร้างความไว้ใจได้นะครับ เราจะขายอะไรก็ได้ครับ <laughs> แค่นี้เลย แล้วจะทำยังไงให้คนรู้จักเยอะๆวะ จะทำยังไงให้คนชอบเรามากๆอ่ะทำยังไงให้คนดูคลิปเราบ่อยๆล่ะ เขาจะได้คุ้นเคยเราอ่ะอยากให้คนคุ้นเคย อยากให้คนรู้จักเยอะๆทำไง สะสมคลิปครับ แค่นี้เลย สะสมคลิปกับสะสมการไลฟ์สด เพราะใน TikTok นะครับ เราทำได้อยู่2อย่างครับ เราทำคลิปกับไลฟ์สดเพื่อปักตะกร้าขายสินค้าและโฆษณาธุรกิจ การสร้างตัวตนคือการโฆษณาธุรกิจนะครับ แต่บังเอิญว่าธุรกิจของเราคือธุรกิจนายหน้า เป็นธุรกิจนายหน้า TikTok ครับ ก็เลยต้องทำให้คนรู้จักเราครับ ด้วยการสะสมคลิปครับทำคลิปให้คนรู้จัก ทำคลิปแสดงความเชี่ยวชาญครับ ก่อนจะทำการขาย แล้ววันนี้เราทำคลิปได้กี่คลิปแล้วครับ เราทำคลิปแนะนำตัวครับทำคลิปนำเสนอสินค้าทำคลิปโฆษณาธุรกิจครับ ก็อยากให้คนรู้จักนี่หว่า ก็ต้องแนะนำตัว อยากให้คนซื้อของก็ต้องแนะนำสินค้า อยากให้คนมาใช้บริการของเรา เราก็ต้องโฆษณาธุรกิจถูกต้องแล้ว ต้องทำคลิปอะไรได้อีก อยากจะแนะนำตัวเองว่าเรา มีฝีมือด้านนี้ ทำคลิปโชว์ฝีมือ โชว์ผลงานเก่าๆ คนจะได้รู้ว่าเราเนี่ยทำธุรกิจนี้มานานแล้ว เอ้ยไม่รู้จะโชว์ฝีมืออะไรจะไม่ค่อยมีฝีมืออะไรเลย เกิดมาก็บันเทิงอย่างเดียว มึงสร้างความบันเทิงก็ได้ครับ ทำคลิปสร้างความบันเทิงเขาเรียกสายฮาสายบันเทิงสายโอ้เต็มไปหมดครับทำได้หมด สะสมคลิปเพื่อแสดง mindset ได้ครับ โชว์ฝีมือได้ครับ แสดงผลงานได้ สร้างความบันเทิงก็ได้ครับ ออกมาช่วยก็ได้ครับ ช่วยแก้ปัญหา ช่วยแสดงวิธีทำให้ดู และแนะนำเครื่องมือครับโอ้ผมชอบทำแบบนี้มาก ในช่องผมนะ ผมจะออกมาช่วยแก้ปัญหา เอ๊ะใครมีปัญหาอะไรบ้างมาผมช่วย โอ้ตัดต่อนี้ไม่ได้เลยมาผมช่วย โอ้เดี๋ยวผมแสดงให้ดู แล้วผมก็แนะนำเครื่องมือ พอผมแนะนำเครื่องมือครับ ถ่ายคลิปแล้วเสียงไม่ชัดเหรอ เอ้ยใช้ไมโครโฟนดิ ไมโครโฟนในตะกร้าผมนี่ K6 การแนะนำเครื่องมือนี่แหละครับ คือการขายของครับ แต่เราขายแบบไม่ขายครับ เราไม่ได้มาบอกว่า เอ้ย ทุกคนคลิปตัวนี้เราไม่ได้รีวิวแบบนั้น แต่เราใช้ให้ดูว่าเราใช้อยู่ นี่แหละครับ สะสมคลิปเพื่อให้คนรู้ว่าเราเป็นตัวจริงในวงการครับ ทีนี้เราเป็นตัวจริงในวงการไหน เมื่อสักครู่ผมเจอมาอันหนึ่งนะ เปิดร้านตัดผมต้องทำคลิปออกไปให้คนรู้ว่าฝีมือเราดี จะเอาหัวมาวางที่ร้านเราให้คนตัดผมให้ก็ต้องไว้ใจในฝีมือเฮ้ยมันเก่งจริงหรือเปล่าวะ เก่งจริงเปล่าทำคลิปโชว์ฝีมือดิ เพื่อให้คนรู้ว่าเราเนี่ยแม่งเจ๋ง ให้คนเห็นว่าส่วนไอ้นี่นะ character กับจุดยืนไม่ต้อง เดี๋ยวมันจะออกมาเอง ไม่ต้องแสดงเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น อันนี้ในออนไลน์นะครับ ในออนไลน์นะ character และจุดยืนมันจะออกมาเองโดยอัตโนมัติ คนจะเห็นเอง ตรงนี้ให้คนบอก เราไม่ต้องไปแสดงเยอะ <laughs> เราเป็นตัวจริงอย่างผมเป็นช่างภาพ ผมเป็นคนสอนตัดต่อ เป็นครูสอนทำคอนเทนต์ เป็นคนบรรยายทำคอนเทนต์เรื่องการทำคอนเทนต์ทุกอย่างเนี่ย อยากให้คนรู้ว่าผมเก่งแค่ไหน ผมโชว์ฝีมือครับ ทุกๆคลิปที่ผมทำนะ จะเป็นคลิปโชว์ฝีมือนะครับ ส่วนใหญ่เลยโชว์ฝีมือ ช่วยแก้ปัญหาช่วยแสดงวิธีทำให้ดู และแนะนำเครื่องมือ และอีกเรื่องหนึ่งสำคัญกว่านั้นคือ เราเป็นคนที่คบได้หรือเปล่า เป็นคนที่ไว้ใจได้ไหม เชื่อใจได้ไหม ซื้อของกับเราซื้อของในตะกร้าเราเสี่ยงไหมไอสิ่งที่เราแนะนำออกไปมันจริงไหมวะ สิ่งที่ผมกอดเอาไว้ในช่องจารย์เปี๊ยกนะครับ คือผมต้องรู้จริงในสิ่งที่บรรยายออกไป และต้องจริงใจให้มากที่สุด เพราะต้องการให้คนรู้จักตัวผมมากที่สุด ว่าผมเป็นตัวจริงในวงการถ่ายภาพถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ สามารถจะพาพวกคุณปั้นช่องพวกคุณได้ ก็อยากให้คนเห็นว่าผมเป็นตัวจริง และได้เห็นว่าผมนี่คบได้ ไว้ใจได้ ไม่ใช่จ่ายตังค์ให้เราแล้วทิ้งงานทิ้งการไม่ใช่ ทำยังไงเขาจะรู้ล่ะ สะสมคลิปกับสะสมไลฟ์สด โดยเฉพาะการไลฟ์สดนะครับ มันเห็นสีหน้าเห็นแววตาเห็นวิธีคิด มันปลอมไม่ได้ครับ เราเลยต้องสะสมคลิปกับสะสมไลฟ์สดบ่อยๆเยอะๆครับ เมื่อใดก็ตามที่เราสะสมได้จนมีคนไว้ใจไว้วางใจเราครับ เราจะขายอะไรก็ได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับ ไม่ได้อยู่ๆก็คิดขึ้นมานะครับ มันมาจากหลักการขาย ทุกอย่างทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับ ที่ว่าสะสมคลิปไปทำไมสร้างตัวตนไปทำไมนะครับ มันมาจากหลักการขายของพี่ปีเตอร์ดรักเกอร์ครับ คุณพี่ปีเตอร์ดรักเกอร์บอกว่า Business นะครับ ต้องประกอบไปด้วย 2 ส่วน ต้องประกอบไปด้วย Innovation และต้องคูณด้วย Marketing เสมอ ทีนี้ Innovation ของเราคืออะไร มันคือสินค้าและบริการของเรา มันคืออะไรครับ เมื่อสักครู่ผมเจอร้านตัดผมอะไรนะ barber อันนึง เจอสินค้าอะไรอีก ของผมเนี่ยเป็นช่างภาพ เจออะไรอีก เจอไมโครโฟน เจอเครื่องมือถ่ายคลิป เจอคอร์สสอนออนไลน์ของผม นี่คือสินค้าของผม เราจะต้องพัฒนาครับ เราจะต้องพัฒนาสินค้าและบริการของเราให้มันดีเลิศก่อน ให้มันดีเลิศด้วย สินค้าของเราคืออะไรครับ ถ้าเป็นสายอาหารมันก็ต้องน่ากิน ถ้าเป็นสายของใช้มันก็ต้องน่าใช้ ถ้าเป็นสายฟรีแลนซ์ เป็นผู้รับเหมา เป็นผู้รับจ้าง มันก็ต้องน่าจ้าง มันก็ต้องน่าซื้อ มันต้องพัฒนาครับ สินค้าและบริการของเรา เปิดร้านนวดก็ต้องบริการดี เปิดร้านอาหารก็ต้องพัฒนาบรรยากาศ ทำนู่นทำนี่พัฒนาปรับปรุงให้มันดี เขาเลยใช้คำว่า innovation ครับ เขาเลยไม่ใช้คำว่าสินค้าและบริการ เพราะถ้าสินค้าและบริการมันจะนิ่งๆ แค่มีสินค้าอยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่ต้องพัฒนาอะไร เรียกว่าสินค้าและบริการได้ แต่สินค้าและบริการที่ดีนะครับ เพื่อให้มันขายได้ มันจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงเสมอ เหมือนช่างตัดผมเนี่ยครับ ก็ต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ ทรงผม โอ้ มีทรงนี้มา โอ้ มีทรงญี่ปุ่นมา เอ้ย กูก็ตัดได้ มีทรงแบบนี้มา เอ้ย กูก็ตัดได้ ก็พัฒนาฝีมือออกไปครับ ผู้รับเหมาเหมือนกันครับ โอ้ มีช่างมีบ้านทรงนี้เหรอทำได้ ผมทำได้พี่ คือพัฒนาฝีมือออกไป แต่เรามีสินค้าและบริการอย่างเดียวมันไม่ได้ครับ กองไว้เฉยๆมันไม่มีใครรู้จัก จะขายให้ใครถ้าไม่มีใครรู้จัก ฝีมืออย่างเก่งเลย เปิดอู่ซ่อมรถอย่างเก่งเลย แต่ไม่มีใครรู้จัก ตัดผมอย่างเก่งเลย แต่ไม่รู้มีใครรู้จัก เอาของมาวางในตะกร้า TikTok สินค้าดีดี แต่ไม่มีใครรู้จักอะใครจะซื้อเราอะผลิตสินค้าเองได้โอ้วันนี้ตัดเสื้อเป็นร้านตัดเสื้อ อยากจะทำเสื้อแบรนด์ตัวเองเว้ยทำอย่างดีเลย แต่ไม่มีคนรู้จักจบครับ มันเลยต้องคูณด้วย marketing เสมอ marketing มาแก้ปัญหาตรงที่ไม่มีใครรู้จักเรานี่แหละครับ มันคือการตลาดนี่แหละ แล้วมันทำยังไงทำให้คนรู้จักทำวิธีไหนก็ได้ครับทำทุกวิถีทางครับทำให้คนได้รู้จักเรา ได้อยากได้สินค้าของเรา และสำคัญที่สุด สร้างความเชื่อใจให้ได้ครับ ถ้าเราสร้างความเชื่อใจได้ ขายอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวมีคนมาขอซื้อเองครับ นี่คือหัวใจของ marketing เลยครับทำได้ด้วยทุกๆวิธีครับ วิธีไหนก็ได้ใครถนัดแบบไหนก็ทำเลย เอาแบบสมัยโบราณนะ ในยุคโบราณเราแจกนามบัตรครับ เราแจกโบรชัวร์ครับ เราลงหนังสือพิมพ์ ลงรายการวิทยุ โฆษณาวิทยุ โฆษณาทีวีครับ เราติดป้ายใหญ่ ๆ ตามสี่แยก อันนั้นวิธีโบราณครับ วันนี้มันมีออนไลน์ครับ เราเลยเรียกสิ่งนี้ว่า online marketing ครับ มันคือทำให้คนรู้จักผ่านออนไลน์ ผ่าน TikTok นี่แหละครับ ผ่าน TikTok ผ่าน Facebook ผ่านโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหละ เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องดีสำหรับคนตัวเล็ก ๆ อย่างเราครับ เราสามารถทำให้คนรู้จักเราได้ครับ อย่างผมนี่เป็นช่างภาพบ้านนอกอยู่เงียบๆอยู่บ้านนอกเนี่ย ถ้าไม่มี TikTok นะ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีออนไลน์ ไม่มีใครรู้จักผมหรอกครับ ก็จะรู้จักแค่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัดก็ไม่กี่คนที่รู้จักเรา แต่พอมีอินเทอร์เน็ตมาทำ TikTok มีผู้ติดตาม100,000กว่า ใน TikTok นะ ใน Facebook อีก300,000เฮ้ย มันมีคนรู้จักเราขนาดนี้เลยเหรอ แต่ให้รู้จักอย่างเดียวไม่ได้ครับ จะต้องให้เขาไว้ใจเราด้วย ผมขยายความเรื่องความไว้ใจนิดหนึ่งนะครับ การสร้างความไว้วางใจความเชื่อใจนะครับ มันคือการสร้างแบรนด์ ในวิชาการตลาดมันจะแยกออกไปนะ ว่า Marketing อย่างหนึ่ง Branding อย่างหนึ่งนะ ผมขอรวมเลยก็แล้วกันทำให้คนรู้จักทำให้คนอยากได้ทำให้คนไว้ใจ เดี๋ยวเข้ามาซื้อเองครับ ความเชื่อใจมันคือการสร้าง branding การสร้าง branding คือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจมันอันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> บริษัทใหญ่ๆนะครับ เขาก็ อุปโลกขึ้นมา อยู่ๆเขาก็ตั้งชื่อขึ้นมาประชุมในบอร์ดแล้วก็ประชุมกันว่าเอ๊ะเราจะตั้งชื่อ ไอ้แบรนด์นี่ว่าอะไรวะ โอ้ตั้งว่าไนกี้ก็แล้วกัน เขาก็สร้างความน่าเชื่อถือครับเขาลงโฆษณาแม่งทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ภาพยนตร์หนังสือพิมพ์ ยุคก่อนนะยุคก่อนนะเอาแบบเอายุคก่อนเขาทำทุกวิถีทางครับทำจ้างบริษัทโฆษณามาทำหนังทำภาพยนตร์เลยเป็นเรียกว่าหนังโฆษณาเอาไว้ฉาย ในทีวี ทำให้คนรู้จักครับทำให้คนอยากได้ทำให้คนเชื่อใจว่าอะไรก็ตามที่ผลิตมาในนามของไนกี้มันเชื่อถือได้และมันมีคุณภาพระดับนี้เลยนะ นี่คือการสร้าง branding เขาอุปโลกขึ้นมาครับ อุปโลกขึ้นมา แบรนด์อื่นๆก็เหมือนกันครับหลุยส์วิตตองผลิตออกมาอะไรก็ตามที่ตีตราหลุยส์วิตตองตึ้มแปลว่าสินค้ามีเลเวลระดับนี้นะ อะไรก็ตามที่ผลิตในนามโตโยต้า มันจะมี คุณภาพเลเวลนี้นะนี่คือ branding ครับ วันนี้ เรา ทำ branding ตัวเองได้ครับ ไม่ต้องตั้งชื่อใหม่ไม่ต้องอุปโลกนี่แหละ branding ชื่อแบรนด์อะไรชื่อแบรนด์อาจารย์เปี๊ยก อะไรก็ตามที่อาจารย์เปี๊ยกพูดอะไรก็ตามที่อาจารย์เปี๊ยกเลือกอะไรก็ตามที่อาจารย์เปี๊ยกรีวิวเชื่อถือได้ สิ่งนี้เรียกว่า personal brand ครับ ทำได้ด้วยออนไลน์ เห็นไหมถ้าไม่มีออนไลน์นะเราทำได้ไหมอ่ะ ไม่มีทางครับ ออกทีวีทีหนึ่งอ่ะกี่แสนกี่ล้าน ลงหนังสือพิมพ์ทีใช้เงินเท่าไหร่ เห็นไหม วันนี้มีออนไลน์อ่ะ ทำให้คนรู้จักได้ง่ายมากๆเลย มันสำคัญที่สุดเลยไหมครับมันมาจากหลักการตลาดนี่เองอ๋อไอการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจที่บอกว่ามึงต้องสะสมคลิปเยอะๆเนี่ย ให้คนรู้ว่าเราเป็นคนที่คบได้เป็นคนไว้ใจได้เป็นคนมีฝีมือในเรื่องของเราเนี่ย มันคือ branding เหรอใช่สิครับ branding นี่ครับ ที่เขาเรียกว่า personal branding เขาเรียกเท่ๆภาษาอังกฤษนี่แหละ ก็สร้างความน่าเชื่อถือนี่แหละทีนี้ไปต่อนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้คนรู้จักต้องการให้คนอยากได้ให้ไว้ใจแล้วซื้อ เราต้องการใครครับ อยากให้ใครรู้จัก อยากให้ใครรู้จักเรา ชมต่อใน EP ที่3นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่เข้าใจลึกซึ้งผมอยากให้ดูซ้ำและให้ดูย้อนจาก EP ที่1เลยนะครับเพื่อทำความเข้าใจนะครับไปชม EP ที่3ต่อได้เลยครับ